ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านที่สละเวลามาฟังการให้ข้อมูลของกลุ่ม SCAP ในวันนี้นะคะ SCAP หรือศรีสวัสดิ์ แคปิตอล หนึ่งเก้าหกเก้า ค่ะ ขอเริ่มเลยนะคะ อ่ะ mission ของเราค่ะ ก็เพื่อสนับสนุนให้คนไทยเป็นส่วนหนึ่งในคนไทยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็น mission ของเราค่ะ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของ company เนี่ยค่ะ จริงๆกลุ่ม SCAP เนี่ยค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์หลักๆสองอย่างก็คือสินเชื่อเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ค่ะ แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล ทั้งหมดเนี่ยธุรกิจของเราทั้งหมดเนี่ยค่ะ เริ่มต้นหลักๆในส่วนของปี สองศูนย์สองสอง ค่ะ ก็มี transaction เกิดขึ้นนะคะ จากเดิม บี เอฟ ไอ ที เนี่ยเราก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น SCAP ค่ะ แนวธุรกิจเนี่ยก็เปลี่ยนจาก บี เอฟ ไอ ที หลังจากที่เราคืน license สถาบันการเงิน license Finance License นะคะ ให้กับธปท.เรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มทำมาหากินประกอบกิจการเกี่ยวกับการให้เช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ แล้วก็เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยค่ะ ก็ยังเป็นเป็น license ที่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วเร็วๆนี้เนี่ยเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่เนี่ยก็กำลังจะถูกกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ สิ่งสองไม่ว่าจะกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยบริษัทไม่ได้ไม่ได้ประหลาดใจค่ะ บริษัททราบมาก่อนล่วงหน้าแล้ว สาม ปี ตั้งแต่วันที่สคบเนี่ยค่ะ cap ceiling rate นะคะ แต่เดิมเนี่ยมันไม่มี cap แล้วสคบก็ cap ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาม ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทราบแล้วว่าสคบได้แจ้งแล้วนะคะ ว่าภายใน สาม ปีเนี่ยจะมีธนาคารแห่งประเทศไทยมาคอยกำกับดูแลเป็นเป็นเป็น regulator ของธุรกิจเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของกลุ่มบริษัทค่ะ เพราะฉะนั้นบริษัทมั่นใจแล้วก็เตรียมพร้อมแล้วเราก็รายงานตัวกับธนาคารแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากเราเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ค่ะ โครงสร้างของกลุ่ม SCAP ค่ะ ศรีสวัสดิ์ แคปิตอล หรือเป็น listed company เนี่ยค่ะ เป็น holding company ค่ะ ทำกิจการผ่านลูกๆ สาม บริษัทค่ะ กิจการหลักๆที่เราทำเนี่ยเป็นเอ่อ S Leasing ค่ะ ก็เป็นเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่นะคะ Cartier Leasing ค่ะ เป็นเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ แล้วเมื่อกี้สินเชื่อส่วนบุคคลแบบไม่มีหลักประกันเนี่ยค่ะ เราทำที่ศรีสวัสดิ์ แคปิตอล หนึ่งเก้าหกเก้า ค่ะ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในการทำงานของบริษัทนะคะ บริษัทมีพนักงานนั่งให้บริการลูกค้าอยู่ที่ dealer ต่างๆทั่วประเทศไทยค่ะ ที่ดูแลลูกลูกค้าที่ต้องการเดินเข้ามาต้องการความสนับสนุนทางการเงินออกไปซื้อสินเชื่อมอเตอร์ไซค์นะคะ เราทำงานร่วมกับ สี่พันห้าร้อย dealer ทั่วประเทศไทยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ diversify มากในเรื่องของภูมิภาคค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยค่ะ บริษัทยังมีระบบ อี เค วาย ซี นำระบบต่างๆมาใช้เพื่อให้การอนุมัติสินเชื่อเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ อันนี้ขอมาพูดถึง Product นะคะ เมื่อกี้ได้ชี้แจงไปนิดนึงแล้วค่ะ Unsecured Loan ของกลุ่มบริษัทเนี่ยค่ะก็เป็นเป็น Product ที่บริษัทอยู่ภายใต้การควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ Target ของบริษัทเนี่ยมุ่งไปที่ลูกค้าที่มีรายได้ประจำ สามหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ เป็นเป็นพนักงานประจำนะคะ rate ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ max ต่อปีค่ะ ระยะเวลาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงหกสิบ เดือนค่ะ และให้บริการทั่วประเทศไทยค่ะ ในส่วนของอ่าสินเชื่อแบบมีหลักประกันนะคะ ก็จะเป็นเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ค่ะ อันนี้ค่ะเราก็จะมีพนักงานไปนั่งให้บริการลูกค้า ที่ dealer ต่างๆทั่วประเทศไทยค่ะ อันนี้เราให้บริการทั้งพนักงานแล้วก็เป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงาน แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือเป็นอาชีพอิสระ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงื่อนไขเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดค่ะ อันนี้ก็ให้บริการทั่วประเทศเหมือนกันค่ะ อ่าเร็วๆนี้นะคะ ต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ กลุ่ม SCAP ของเราได้รับจัดอันดับ Fitch Rating ค่ะ A ลบค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของทีมที่ทำงานนะคะ ก็แสดงถึงความมั่นคงค่ะ ในหลายๆด้านของกลุ่ม SCAP ค่ะ แล้วนอกจากนั้นค่ะ เราก็ยังได้ อ่า ห้าดาวนะคะ ใน ซี จี อาร์ Rating ค่ะ ก็แสดงถึงความ มั่นคงของกลุ่มบริษัทค่ะ อันนี้ก็ขอเริ่มที่ตัวเลขนะคะ อ่ะตัวเลขที่เตรียมมาชี้แจงให้นักลงทุนฟังในวันนี้ค่ะ ก็ถ้าเริ่มที่รายได้รวมค่ะ total income นะคะ นักลงทุนจะสังเกตเห็นว่าเทียบไตรมาส เทียบกับไตรมาสที่สองค่ะ รายได้รวมของกลุ่มบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดสามสอง ค่ะ แต่ถ้าเจาะดูลงไปในรายละเอียดเนี่ยค่ะ พบว่า other income เนี่ยเพิ่มเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาเหตุหลักๆก็คือบริษัทเนี่ยค่ะมีกำไรจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่าเงินลงทุนค่ะ บริษัทมีเดิมเนี่ยก่อนที่เราจะทำธุรกิจเช่าซื้อเนี่ย บีฟิกเขามีหุ้นกู้ของบริษัทหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นปรับโครงสร้างเรื่อยมาค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ ก็หุ้นกู้ได้รับการแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญแล้วก็เข้าไปเทรดในตลาดค่ะ ในส่วนนี้ SCAP มีกำไรที่ book อยู่ที่ Other Income จากการเปลี่ยนมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาทนะคะ ในส่วนนี้ก็เลยทำให้ตัว Other Income เติบโตขึ้นค่ะ อย่างไรก็ดีเนี่ย Interest Income เทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยลดตัวลดนิดนึงนะคะ ก็สอดคล้องกับพอร์ตเช่าเช่าซื้อพอร์ตหลักของบริษัทที่หดตัวค่ะ อย่างไรก็ดีเนี่ยค่ะ ในตัว อี ซี แอล ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ก็ลดลงนะคะ อันนี้แสดงให้เห็นว่าบริษัทควบคุมคุณภาพหนี้ได้ดีขึ้นค่ะ ค่าใช้จ่ายก็ลดลงค่ะ อย่างที่ได้รายงานนักลงทุนไปแล้วไตรมาสที่แล้วค่ะ เราก็พยายาม จัดระบบการทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ Cost of Fund ของบริษัทก็ลดลงค่ะ เนื่องจากบริษัทได้นำเงินสภาพคล่องส่วนเกินเนี่ยค่ะไปใช้คืนหนี้ค่ะ ก็ in line นะคะ เราก็พยายามดูแล portfolio ของเราให้สุขภาพดีที่สุดค่ะ ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกให้โครงสร้างของบริษัท lean ที่สุดค่ะ ถ้าเทียบ year on year นะคะไตรมาสสามปีนี้กับไตรมาสสามปีที่แล้วค่ะ แม้ว่ารายได้ดอกเบี้ยจะลดลงเยอะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายก็ลดลงนะคะ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ รายได้เนี่ยลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าใช้จ่ายลดลงไปถึง สามสิบสอง ค่ะ ในส่วนนี้ก็ทีมงานของเรานะคะ ก็พยายามตั้งใจทำทุกอย่างให้อย่าง efficient ที่สุดค่ะ ส่วนรายได้ other income เนี่ยหลักๆที่มันเพิ่มขึ้นก็มาจากการกำไรจากการปรับมูลค่าเงินลงทุนเป็นหลักค่ะ Cost of Fund เราก็ลงนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราได้รับปรับอัปเกรดเรตติ้งแล้วก็เอาสภาพคล่องส่วนเกินไปไปใช้หนี้คืนค่ะ ถ้าเทียบผลงาน เก้า เดือนค่ะ ก็กำไรสุทธิก็ยังเติบโตขึ้นนิดหน่อยนะคะ ก็ Cost of Fund ลดลงค่อนข้างมีสาระสำคัญค่ะ ก็เรียนเน้นย้ำเหมือนเดิมค่ะ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริการเนี่ยมันลดลงอย่างมีสาระสำคัญค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่เราพยายามทำทุกอย่างให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ portfolio ของเราค่ะ แล้วมีพอร์ต สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น unsecured loan ค่ะ เป็นหนี้เป็นพอร์ตสินเชื่อให้กู้ยืมแบบไม่มีหลักประกันค่ะ แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสินเชื่อเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ค่ะ ตัว balance sheet ของเรานะคะ หลักๆสินทรัพย์ของเราเนี่ยก็ปรับขนาดลดตัวลงมาเล็กน้อยค่ะ จาก สามหมื่นห้าพัน เหลือ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ หลักๆเลยเนี่ยก็เป็นผลมาจากการที่เราเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ใหม่ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราลดเราขอให้ลูกค้าวางเงินดาวน์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พอร์ตของเราลดค่ะ สอดคล้องกับการที่พอร์ตของเราลดค่ะ เรานำสภาพคล่องส่วนเกินไปใช้เกินหนี้สินนะคะ ณ สิ้นไตรมาสสามเนี่ยค่ะ บริษัทยังมีเงินสดอยู่ในบัญชีธนาคารเนี่ยค่ะ อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทค่ะ ในส่วนนี้ก็ให้ผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนมั่นใจว่าบริษัทไม่มีเรื่องของกระแสเงินสด ไม่มีปัญหาเรื่องกระแสเงินสดค่ะอันนี้ก็เป็น อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ นะคะ อาร์ โอ เอ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ อาร์ โอ อี ค่อนข้างคงที่ค่ะ ในส่วนของ เอ็น พี แอล ค่ะ อันนี้อยากชี้แจงนักลงทุนนิดนึง ดูเหมือนว่าจริงๆมันมันขึ้นเยอะนะคะ จาก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าจุดศูนย์แปด ค่ะ แต่ถ้านักลงทุนได้เปิดไปที่หมายเหตุประกอบงบการเงินค่ะ ข้อ เก้าจุดสอง ค่ะ stage สาม นักลงทุนจะพบว่าจริงๆแล้วตัว absolute number เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพียง สามสิบสาม ล้านโดยประมาณนะคะ สามสิบสาม ล้านเนี่ยเป็นตัวเลขที่ถ้าถามคนทำงานก็ถือว่าเป็นตัวเลขการเพิ่มขึ้นแบบปกติ บริษัทว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องปกติในการปล่อยสินเชื่อที่จะมี เอ็น พี แอล ค่ะ บริษัทมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าบริษัทสามารถควบคุมได้นะคะ แต่ว่าสาเหตุที่ได้ชี้แจงนักลงทุนไปแล้วค่ะ พอร์ตของบริษัทเนี่ยหดตัวลง พอเอามาคำนวณเป็น percentage อะค่ะ ทำให้ดูเหมือนมันเพิ่มเยอะ แต่จริงๆมันเพิ่มไม่เยอะนะคะ ก็อาจจะเป็นที่ตัวหารพอคำนวณออกมาทางคณิตศาสตร์เลยทำให้ดูเหมือน เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบ บิปค่ะ แต่จริงๆแล้วก็คือจริงๆเพิ่ม สามสิบสาม ล้านค่ะ ก็ขอให้นักลงทุนที่สนใจได้เข้าไป ดูข้อมูลในหมายเหตุประกอบงบการเงิน เก้าจุดสอง ค่ะ อันนี้ อันนี้อาจจะอยากจะใช้เวลาสักนิดนึงเพื่ออธิบายให้นักลงทุนเข้าใจค่ะ ด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะเป็น new contract ค่ะ เป็นจำนวน contract ที่เราปล่อยออกไปในไตรมาสสามนะคะ แล้วมีสัญญาเกิดใหม่ในไตรมาสสามเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน สัญญาค่ะ เทียบกับไตรมาสสองที่อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน สัญญาค่ะ เทียบกับไตรมาสหนึ่งที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน สัญญา นักลงทุนจะสังเกตเห็นว่าจำนวนสัญญาเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม้ว่าพอร์ตเนี่ยก็ยังลดลง แต่ว่าจำนวนสัญญาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันหมายถึง growth ของกลุ่มบริษัทค่ะ แต่ว่าตัวพอร์ตลูกหนี้ที่ลดลงเนี่ยเนื่องจากทุกๆครั้งเนี่ยเราขอให้ลูกค้า วางเงินดาวน์นะคะ เทียบกันเนี่ย year on year ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเงินให้เช่าซื้อ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยปัจจุบันเนี้ยค่ะ เหมือนเดิมเลยเงื่อนไขเหมือนเดิมเราขอให้ลูกค้าวางดาว พอร์ตลูกหนี้เราจาก หนึ่งร้อย ก็จะเป็น แปดสิบ อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆที่ที่ทำให้พอร์ตของเราลดลง แต่อย่างไรก็ดีค่ะ บริษัทก็ยังคงเข้มงวด นโยบายเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อค่ะ ทีนี้มาดู loan amount นะคะ ไตรมาสสองเนี่ยค่ะ ห้าหมื่นสองพัน สัญญาเราปล่อยไป สามพัน ล้านบาทค่ะ ไตรมาสสามเนี่ยค่ะเอ่อจำนวนเงินก็เพิ่มขึ้นมา สองร้อย สองร้อย ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ค่ะว่าเร็วๆนี้ค่ะ บริษัทเชื่อว่าเงินที่ปล่อยสินเชื่อกับเงินที่รับชำระค่างวดค่ะ มันก็จะเข้ากันนะคะ แล้วก็พอร์ตของบริษัทเนี่ยก็จะค่อนข้าง stable ค่ะ อันนี้ก็จะชี้ให้นักลงทุนเห็นว่าเราก็ยังเป็นหนึ่งในผู้นำของตลาดให้เช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่นะคะ อันนี้ขอเรียนย้ำอีกทีค่ะ ในส่วนของ stage สาม ห้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ นักลงทุนอาจจะตกใจว่ามันเยอะ แต่คือจริงๆแล้วถ้าไปดูถ้าไปดูในในในไส้ในงบการเงินข้อ เก้าจุดสอง นะคะ นักลงทุนก็จะพบว่าเออมันมันจริงๆมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะคะ เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบ กว่าล้านบาทค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่บริษัทเตรียมมานะคะ ก็ทีนี้ขอเริ่มตอบคำถามเลยนะคะ Admin Expense ที่ลดลงค่ะ เดี๋ยวอันนี้ขอเปิดสไลด์ประกอบค่ะ Admin Expense ที่ลดลงประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หลักๆมาจากตัวใดนะคะ ก็มาจากค่าคอมค่ะ และอีกอันนึงก็คือ Impairment on Repossessed Asset นะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ถ้านักลงทุนดู อ่านดูในงบการเงินของเราเนี่ยค่ะจะพบว่าสินทรัพย์รอการขายของเราปรับตัวลดลงอย่างมีสาระสำคัญค่ะสินทรัพย์รอการขายเนี่ยตามมาตรฐานการบัญชีเขาจะเผื่อให้ตั้งค่าเผื่อไว้ด้วยนั่นคือ impairment นะคะเมื่อของเดิมที่เราตั้งไว้เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับรถร้อยคันปัจจุบันมันมีไม่ถึงร้อยคันแล้วค่ะณวันสิ้นงวดลดลงมาเหลือสมมุติแปดสิบคันนะคะส่วนต่างยี่สิบคันที่หายไปเนี่ยมันก็คือ impairment ที่ก่อนหน้านี้เราตั้งมากไปมันก็เป็นการกลับรายการค่ะอันก็เป็นสาเหตุหลักๆนะคะบริษัทคาดว่าอีกกี่อีกกี่ไตรมาสเดี๋ยวสักครู่นะคะบริษัทคาดว่าจะใช้เวลาอีกกี่ไตรมาสในการไหลของลูกหนี้ stage สองไป stage สามจะนิ่งคะอ่าเพราะว่า เอ็น พี แอล เนี่ย year on year บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับขนาดพอร์ตค่ะจริงๆก็อันนี้เป็นหนึ่งในนโยบายของทางผู้บริหารค่ะคือเราเราเราเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อนะคะอย่างที่ได้อธิบายไปแล้ว year on year เนี่ย ticket size หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันลดลงอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสาเหตุหลักให้พอร์ตลดลงค่ะเราคาดว่าช่วงประมาณไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ไตรมาสโดยประมาณนะคะลูกหนี้ก็จะสภาพพอร์ตของเราก็จะกลับอยู่ในสภาพปกติค่ะสินเชื่อ Top Up มีการเติบโตอย่างไรบ้างค่ะก็ก็เติบโตเรื่อยๆนะคะมีการเติบโตที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ในส่วนนี้ก็อย่างที่เรียนค่ะว่าช่วงนี้เราเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากค่ะอ่าทีนี้มีคำถามว่า เอ็น พี แอล อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เอ็น พี แอล เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวนะคะขอเปิดสไลด์ประกอบค่ะ เอ็น พี แอล จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะมันเป็น rate ที่บริษัทรับได้นะคะแล้วเราก็เชื่อว่ามันอยู่ใน rate ที่เราสามารถควบคุมได้ค่ะปัจจุบันเนี่ยค่ะมีคำถามเข้ามาค่ะมีการขายประกันพร้อมมือถือไปด้วยไหมอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นภาคบังคับนะคะถ้าลูกค้าอยากซื้อเราก็มีบริการจำหน่ายค่ะในส่วนนี้ค่ะผู้บริหารก็พยายามหา product ใหม่ๆนะคะที่ที่มี high yield ค่ะก็จะได้เพิ่มเติมรายได้แต่ว่าไม่ว่าจะ high yield ยังไงค่ะนโยบายของกลุ่มผู้บริหารและคณะกรรมการยังเน้นถึงความระมัดระวังเป็นหลักนะคะที่เราคุยกันแล้วรู้จักแผนการประมาณการเนี่ยค่ะเราคิดว่าเออเร็วๆนี้พอร์ตเราอาจจะหยุดหดตัวแล้วนะคะประมาณปีหน้าแต่เป็นไปได้ว่าไตรมาสสี่ยังอาจหดตัวอีกนิดหน่อยค่ะแล้วก็ปีหน้าก็จะค่อยๆ stable นะคะอันนี้เป็นการคาดการณ์ค่ะในส่วนนี้ก็เกิดจากการที่เราเราปรับลด loan to value มาค่ะไม่ทราบนักลงทุนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ หมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นบริษัทก็ขอจบการนำเสนอข้อมูลงบการเงินไตรมาสสามแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านค่ะ session ต่อไปเป็นของบริษัทแม่ค่ะ